เอามาต่อนะผม จับปลาเสร็จแล้วเลี้ยงปลาไปด้วยตักปลาไปด้วยนะครับผม มาฝนตกลินๆขอให้ได้ปลา ใหญ่ๆได้พอหนุกหนานกันหน่อยครับผม ลุ้น เงียบ ตัวนึงก็มีท่อนไม้หน่อย ตักต่อ
เอารอบนี้ต้องมาแล้วล่ะ
ไม่มีเลย เอาเรามาต่อกันนะผม จับปลาเสร็จแล้วมาหาลุ้นตักปลาข้างกระชังกันต่อ
เอาต้องเข้าแล้วล่ะรอบนี้ วิเหมือนมีอ้ายพี่เฮีย
มี
มีอ้ายปลาขาวอีกแล้
นี่ปลาขาวอีกแล้ว
วอุ้ย
เฮ้ยมี
โอ้ย โอ้ยได้มาอีกแล้วอ่ะ
แม่มันหวานจริงๆไหม
โอ้ยสุดยอด
เดี๋ยวนี้บอกด้วยเมื่อกี้พอดีมีคนถาม <laughs> บอกพี่ทำไม Facebook ส่วนตัวพี่มันเปลี่ยนชื่อมันโดนแฮ็กหรือเปล่า บอกอันนี้เปล่านะครับพอดีมันมีการยืนยันตัวตนใช่ไหม
ใช่
มีการยืนยันตัวตนใหม่ ก็เลยต้องใช้ชื่อจริงนามสกุลจริง แม่หมานจริงๆชื่อนี้มันหมาน
โอ้ย เออ โอ้โหสุดยอด ยังเป็นอาร์ตปลากระชังเหมือนเดิม
แต่ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงเพื่อยืนยันตัวตนหน่อย แหมแจ๋วไหม
โอ้ยได้มาจริงแล้วเนี่ย
แหมอย่างเงี้ยแอดมินเขายิ้มได้
ทำไมเหมือนแบบว่าใต้ถังมันสะเทือนสะเทือนไปเนาะ
เยอะ
หรือปลาเขาเนี่ยชนถังหรือเปล่าโอ้เฮียระวัง
นี่แหละไอ้พวกชนถัง
กระโดด
บอกจัดการง่ายปลาขาวจัดการจนชำนาญ
แต่ปลาชะโดไม่มาเลยนะ
เออไม่มาดีแล้ว
2 โลกว่าได้อยู่ เกือบ3 โลอ่ะ ตัวนี้อ้วนอยู่
ออกมาสิลูก แกอยู่ไปงับปรับเงี้ยนะ
อย่าหาทำ
ปล่อยหน่อย
มันไม่ยอมด้วย มันงับปึ๊บอะระวังนะ
งับไปทำไมเรา ที่ลุงเมฆก็โดนงับขานะงับเงี้ยแหละนะไม่ปล่อย
โอ้โห
นี่มาอีกแล้ว2 โลกว่า
ใช่2 โลกว่า
ไม่ใหญ่มากแต่มีราคานะครับผม
ใช่
แหมแจ๋วไปเอาไปเก็บก่อน
แจ๋วมาก
พอตักอีกไหม
ตักอีกสิ
เอาลุ้นกันต่อครับ มาต่อกันนะครับผม เลี้ยงปลาไปด้วยสนุกไปด้วย โอ้ไม่สนุกตรงพายติดนี่แหละ สงสัยเทวดาบอกว่าอย่าเพิ่งลงพาย ดึงพายไว้ก่อน
ตอนนี้สงสัยปลาใหญ่คงจะมาแล้วล่ะ
เทวดาบอกรอแป๊บนึงปลาใหญ่มาแล้วจัดไปเลยจวด
มาเข้าหน่อยเถอะ มันนิ่งอย่างเงี้ย
โอ้โหตักดีอะ ตักดีตักเร็วมากเลยไม่มี เอ้าเรามาต่อนะผมสู้ต่อ ลากพายเปล่าข้ามมาเลย
อ้าวต้องเข้าแล้วล่ะ รอบเนี้ย
เงียบ
อืม นิ่งมากอ่ะ
พอแค่นี้นะสำหรับค่ำคืนนี้นะ
ใช่
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมบายสวัสดีครับ